สวัสดีครับผมวิทย์สกายวอล์คเกอร์ครับวันนี้จะมาทำเมนูตำหอยนาครับ หอยนาคือหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ผมเลี้ยงอยู่ที่ฟาร์มนะครับ เลี้ยงอยู่ที่ฟาร์ม ทีนี้วันนี้ผมอันนี้คือหอยนานะครับหอยนาลักษณะจะเป็นอย่างนี้ ลูกเล็กๆหอยนา หอยขี้กระต่าย อะไรประมาณนี้ที่เขาเรียกอ่ะหอยนามันจะเป็นหอยของประเทศไทยเราตั้งแต่แรกแล้วนะครับเป็นพันธุ์พื้นเมือง โอเคเดี๋ยวผมจะไปเอาหอยเชอรี่มาให้ดู เดี๋ยวนะดัดเปื้อนมืออีก เดี๋ยวผมก็จะนั่งลงแล้วกัน ครับ นี่คือความแตกต่าง อันนี้คือหอยนาครับ หอยนามันจะสามารถกินได้ทั้งตัว ชอบฝังตัวอยู่ในดิน ออกไข่เป็นสีขาวครับผมอันนี้หอยนา ส่วนนี้หอยเชอรี่สีทองในฟาร์มผมที่เลี้ยงอยู่เนื้อจะสีเหลืองเปลือกจะสีเหลืองทั้งหมดเขาเรียกสีทองนะครับ ก็จะตัวโตขึ้นมา แต่อันนี้เป็นไซส์4 เดือนปกติมันจะใหญ่ใหญ่ได้เท่ากำปั้นเลยครับ อันนี้ไซส์กำลังกินครับทุลูกกอล์ฟ ส่วนอันนี้หอยเชอรี่พันธุ์พื้นเมือง หอยเชอรี่ อันนี้จะเนื้อสีดำเนื้อเยอะ อันนี้ก็เลี้ยงที่ฟาร์มเหมือนกัน นะครับเห็นไหมมันจะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆหอยเชอรี่กับหอยนาจะต่างกันหอยเชอรี่มันจะมีรอยบุไอ้ตรงนี้มันจะเป็นรูเข้าไปตรงข้างๆมันส่วนหอยนาจะไม่มีเห็นไหมครับจะไม่มี โอเคข้างมัน นี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการตำหอยนะครับ การตำหอย เดี๋ยวเรามาลงมือตำกันเลยนะครับผมจะ จริงๆอาจจะมาทำเมนูกินหอยนาให้ดูวันนี้ ก็จะเริ่มตำกัน ใส่พริกจินดาครับพริกแดงเข้าไปสักประมาณ15 เม็ดครับเพื่อความเผ็ด สู้ซ่า ตามด้วย พริกแห้งจินดาสัก1 กรัมครับเอาเผ็ดๆไปเลยวันนี้ เมื่อวานหรือวันก่อนวันก่อนกับเมื่อวานนะภูมิแพ้ขึ้นเกือบตายครับ วันนี้จะต้องหาเมนูทำให้ส่าง นี่ใส่กระเทียมเข้าไป ใส่กระเทียมแล้วก็ตำ โอ้ตำยากอยู่เนาะ ต้อง ตำให้มั่นคงก่อนครับ พอหลังจากตำพริกแหลกไปสักหน่อยนึงก็ให้ใส่น้ำตาลปิ๊บ ไปสัก4ช้อนโต๊ะครับแล้วแต่ชอบครับ ผมเนี่ยใช้หอยประมาณ2กิโลนะครับ ลวกแล้ว ล้างก่อนที่จะเอามาลวกต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเค หลังจากตามน้ำตาลปี๊บใส่กับพริกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็มาใส่ น้ำปลาร้าอันนี้น้ำปลาร้าผมต้มเองนะครับสูตรของผมเอง5ทัพพีครับพูดง่ายๆก็ใส่หมดนั่นแหละครับ ครับปี หลังจากนั้นใส่มะเขือ เครือครับแถวบ้านผมเรียกมะเขือเครือ ใส่มะเขือเทศไปไหนครับ โอเค เนี่ยครับมะเขือเครือแบบนี้นะครับ ส่วนมะเขือเทศก็ใส่เหมือนกันมะเขือเทศคือแบบนี้ ทำไมชอบเรียกไม่ตรงกันไม่เข้าใจ ต้องใส่ทั้งสองมะเขือครับถึงจะครบสูตรจริงๆนี่ก็จะเป็นเมนู ที่ร้านผมเหมือนกัน เมื่อก่อนว่าจะเปิดร้านส้มตำก็คิดจะเอาเมนูนี้ใส่เข้าไป ก็เหมือนเดิมครับก็ตามชอบแหละครับใส่ไว้เถอะ ไม่มีสูตรตายตัวอะไรหรอก แต่ถ้าสูตรผมก็มะเขือ เทศสัก5ลูก มะเขือเครือสัก20ลูก เนื่องจากมันตำเยอะอยู่2 โล มะนาว3ลูกครับหั่นทั้งเปลือกไปเลย มะนาวเนี่ยก่อนที่จะหั่นเนี่ยเราควรจะเอาไปล้างน้ำเกลือก่อนนะครับล้างที่เปลือกมันก่อนไม่งั้นมันจะขม มีดก็ไม่ค่อยเข้าแล้วกัน จะเข้าเนื้อตัวเองก่อนหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็จัดการ เริ่มน่ากินแล้วนะครับ พอเข้าที่ ใส่ผงชูรส น้ำปลานิดหน่อย น้ำปลาไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าผมน้ำปลาร้าผมต้มสูตรที่พอดีแล้ว น้ำปลาร้า1ช้อนไม่ใช่น้ำปลา1ช้อนก็เป็นน้ำปลาร้า กระเด็น ชิมรสชาติหนึ่งที ได้ที่แล้วก็ ของผมไม่ใส่ส้มตำนะครับไม่ใส่มะละกอนะใส่เป็น อะไรอะหน่อไม้สดครับหน่อไม้สดเอามาต้มแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ผักชีฝรั่ง ผักไปเรื่อยครับ ไป แล้วก็ตำสัก1 2 3 ตี หลังจากนั้น ก็ใส่หอยนาเข้าไปได้เลยครับ ตอนใส่หอยนาเราไม่ต้องตำนะครับ เราใช้ช้อนคนเอาเพราะตำแล้วเปลือกมันจะแตก คนเพื่อให้มันเข้าทั่วทุกลูก ให้น้ำมันซึมเข้าไปในตัวหอยนะครับ ปกติผมจะใส่ ขนมจีนนิดหน่อย แต่ถ้าใส่ขนมจีนไปด้วยจะกินหมดไม่ได้เยอะจัด ใส่ขนมจีนไปนิดหน่อยก็พอครับ พอให้มีเส้นบ้าง โอเคเดี๋ยวเรามาจัดจานครับปิดกล้องก่อนครับ